สวัสดีครับ สำหรับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ค่ำคืนนี้มีพรีเมียร์ลีกอังกฤษหนึ่งคู่ครับ สเปอร์เล่นในบ้านเจอกับเชลซี แล้วก็ส่วนรายการอื่นๆก็มีฟุตบอลถ้วยของสเปนนะครับ เบติสเจอกับบิลเบา แล้วก็มีฟุตบอลเดนมาร์กนะครับ แล้วก็ฟุตบอลโปรตุเกส อ่า แล้วก็ลีกรองๆแล้วครับ บอลสวิส บอลตุรกีนะครับ บอลโรมาเนียนะครับ มันก็ถือว่าเป็นลีกรองๆนะครับ แล้วก็มีฟุตบอลเม็กซิโกกับ โคลัมเบียด้วยนะฮะ แล้วก็บอลบราซิลนะ ก็ ฟุตบอลลีกใหญ่มีแค่พรีเมียร์ลีกคู่เดียวนะฮะ ส-สเปอร์กับเชลซี แต่ว่าลีกอื่นๆก็เป็นลีกรองนะฮะ แต่ว่าถามว่าก็ยังพอมีให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันอยู่นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรทอัตราการต่อรองกันนิดนึงแล้วกันนะครับ สำหรับคู่ที่จะเป็นทีเด็ดบวกสิบให้กับทุกคนได้ติดตามกัน พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ สเปอร์เล่นที่ ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม รับการมาเยือนของเชลซี คู่นี้จะคิกออฟในเวลาตีสามตรงนะครับ เรทเปิดมาสามเรทด้วยกันนะฮะ ปรากฏว่าเป็นผู้มาเยือนอย่างเชลซีนะครับ บุกมาเหนือกว่านะครับ มี อ่า เรทต่อ เสมอควบครึ่งนะครับ แล้วก็มีต่อครึ่งลูก แล้วก็ ราคาเสมอนะครับ โอ้โห สามเรท เทไปทางฝั่งของเชลซี เล็กน้อยนะฮะ แต่ก็เข้าใจได้นะ เพราะว่าสเปอร์ฟอร์มช่วงหลังไม่ดี เชลซีเพิ่งเปลี่ยนโค้ชเป็นโทมัสทูเคิลเข้ามาทำทีม แล้วก็ผลงานใช้ได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูอัตราจ่ายนิดนึง ยังเรทที่เชลซีบุกมาต่อเสมอควบครึ่งเนี่ย อัตราจ่ายเชลซีอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ นะครับ คือถ้าเราจะเชียร์ หนึ่งร้อย นะครับ เราจะได้ เก้าสิบ บาทนะครับ ผมลองกดให้ดูนะ เนี่ยเชียร์ร้อยได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ รวมทุนนะครับ แต่ถ้าเชียร์ฝั่งสเปอร์เนี่ย ถ้าเชียร์ตอนนี้จะได้เต็มนะครับ เรทจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเก้าหก ตัวแดงนะครับ เชียร์ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อย นะครับ นะครับ เชียร์ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อย ก็คือได้ สองร้อย รวมทุนนะฮะ อ่ะ ก็ถือว่าอัตราจ่ายจะอยู่ฝั่งของสเปอร์ดีกว่านะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรท อัตราต่อรองเนี่ย เทมาทางฝั่งเชลซีที่ถูกมองว่าอาจจะบุกมาเหนือกว่านิดๆนะครับ ทีนี้มาดูเรทครึ่งลูกกันหน่อยนะครับ ก็คือบังคับชนะของเชลซีเนี่ยนะครับ เหมือนจะ สูงขึ้นมานิดนึง ก็เลยทำให้เรทตัวเนี้ยเชลซีจ่ายเต็มนะครับ ลบ ศูนย์จุดแปดสาม นะครับ เชียร์ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าเสียจะเสีย แปดสิบสาม บาทนะฮะ แต่ถ้าเชียร์ฝั่งสเปอร์เนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ด ก็คือได้ เจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ นี่ครับ เชียร์ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รวมทุน นะฮะ อ่ะ ทีนี้มาดูราคาเสมอหน่อย วัดใจเลยนะครับ ถ้าคู่นี้จบเสมอก็แยกย้าย แต่ถ้ามีผู้ชนะ ก็ฝั่งชนะก็ได้เฮไปเลยนะฮะ ถ้าเชียร์สเปอร์จ่ายเต็มนะครับ ลบ ศูนย์จุดหกเก้า ตัวแดงนะครับ เชียร์ หนึ่งร้อย ได้ หนึ่งร้อย นะครับ ถ้าเชียร์เชลซีจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสาม เชียร์ หนึ่งร้อย ได้ หกสิบสาม บาทนะครับ เชียร์หนึ่งร้อยได้หกสิบสามบาทนะครับหนึ่งร้อยหกสิบสามรวมทุนนะฮะเนี่ยที่เห็นว่าเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสามคือมันรวมทุนด้วยนะครับอ่ะสามเรทด้วยกันนะฮะก็อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนนะครับทุกคนทีนี้ขยับมาดูเต็มเวลาในการเชียร์สูงต่ำกันหน่อยแล้วกันนะครับคู่นี้เปิดออกมาโซเอ่อมี สองจุดห้า นะฮะสอง สองลูกครึ่งแล้วก็สองลูก ควบสองลูกครึ่ง นะฮะสองลูกควบสองลูกครึ่งแล้วก็ มีสองลูกครึ่งควบสามนะก็ ถ้าเชียร์ เต็มเวลาในการเชียร์ยิงเยอะเนี่ยก็ต้องลุ้นเม็ดที่สามนะครับต้องลุ้นยิงให้รวมกันสามประตูนะฮะส่วนตรงนี้ก็เป็นเรทจ่ายนะฮะเรทอัตราจ่ายนะก็ถือว่า อยู่ที่ว่าจะชอบแบบไหนนะส่วนราคากลางตรงนี้เห็นไหมครับว่ามันก็ใกล้กันเหมือนกันนะทั้งสูงทั้งต่ำอ่ะผมว่ามันมีโอกาสคือเขามองว่าน่าจะมีโอกาสจบที่สามประตูอ่ะคู่เนี้ยนะครับคือมีคือยิงอ่ะมีโอกาสยิงแน่แต่ว่าคงไม่ได้แบบทะลุนะก็เปิดออกมายั่วๆที่สองลูกครึ่งนะรวมกันเกินถึงสามประตูก็โอเคแล้วนะจะเป็นสกอร์สูงแต่ถ้าไม่ถึงเนี่ยมันก็จ่ายเยอะนะเนี่ย ศูนย์จุดเก้าสาม เนี่ยเชียร์หนึ่งร้อยได้เก้าสิบสามบาทนะอันนี้คือยิงเชียร์ต่ำนะเนี่ยนะครับเออนะฮะส่วนตรงนี้เป็นทีมชนะนะครับสเปอร์จ่ายอยู่ที่ สามจุดสามห้า เชลซีจ่ายอยู่ที่ สองจุดหนึ่งเก้า แล้วก็เสมอจ่ายอยู่ที่ สามจุดสองหนึ่ง ส่วนตรงนี้ก็ผลการแข่งขันคี่คู่นะครับว่าจ่ายเท่าไหร่อ่าอย่างถ้าจบ เลขคี่เนี่ยก็จ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ ถ้าจบเลขคู่ก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูครึ่งแรกหน่อยครึ่งแรกเปิดออกมาเนี่ยมีราคาเสมอครับ ราคาเสมอแล้วของฝั่งสเปอร์นี่จ่ายเต็มด้วยนะครับนี่ฮะลบ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ตัวแดงนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยถ้าเสียเสียแปดสิบเอ็ดบาทนะฮะถ้าเชียร์เชลซีจ่ายอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดสอง นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทรวมทุนนะครับก็คือได้เจ็ดสิบสองบาทนั่นเองนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเรทนะครับก็คือเรท เสมอควบครึ่งของเชลซีนะเหนือกว่านะครับก็จ่ายเต็มเหมือนกันนะนะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้หนึ่งร้อยเลยนะครับอัตราจ่ายอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า นะตัวแดงนะครับถ้าเสียก็คือเสียเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับส่วนเชียร์สเปอร์ก็จ่ายอยู่ที่ ศูนย์ จุดเจ็ดศูนย์ นะครับเชียร์หนึ่งร้อยได้เจ็ดสิบบาท อ่ะส่วนตรงนี้ก็เป็นสูงต่ำครึ่งแรกนะมีหนึ่งประตูนะครับ อ่าหนึ่งลูกแล้วก็ หนึ่งลูกควบหนึ่งลูกครึ่งนะครับก็เป็นอัตราสูงต่ำมีสองเรทที่เปิดมานะครับ ก็ส่วนตรงนี้ก็เป็นอัตราจ่าย ส่วนมุมนี้เป็น ทีมที่ชนะครึ่งแรกนะครับสเปอร์จ่ายอยู่ที่ สามจุดเจ็ดห้า แล้วก็ เชลซีจ่ายอยู่ที่ สองจุดแปดแปด แล้วก็เสมออยู่ที่ สองจุดศูนย์หก นะครับ อ่ะทีนี้ผมให้ดูผลงานนิดนึงแล้วกันนะฮะสเปอร์สองเกมหลังนี่แพ้สองเกมติดแล้วนะครับ แพ้ให้กับลิเวอร์พูลคาบ้าน หนึ่งสาม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยไปแพ้กับไบรตันแบบพลิกล็อกเลยศูนย์ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนเชลซีในเกมล่าสุดเนี่ยชัยชนะนัดแรกของโทมัสทูเคิลมาแล้วนะครับชนะเบิร์นลี่ สองศูนย์ แล้วก็ก่อนหน้านั้นเสมอกับวูฟ ศูนย์ศูนย์ ในแมตช์ประเดิมของทูเคิลนะครับ สถิติคู่นี้เจอกันมา หกสิบสี่ ครั้ง นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม นะสเปอร์ชนะได้ สิบ เชลซีชนะ สามสิบสี่ แล้วก็มีเสมอ ยี่สิบ นะครับ ถ้ามองสถิติอ่ะเชลซีคงเหนือกว่านะแต่ทีนี้ มาดูตรงนี้นิดนึงแล้วกันนะฮะตารางคะแนน เชลซี ก็ขยับจี้ตูดสเปอร์มาแล้วนะครับแต้มเนี่ยสามสิบสามแต้มเท่ากันแต่ว่าเชลซีเตะยี่สิบเอ็ดแล้วก็สเปอร์เตะยี่สิบเพราะฉะนั้นนะครับสเปอร์เกมนี้ก็ถือว่าเหมือนเป็นไฟต์บังคับเหมือนกันนะว่าอย่างน้อยๆก็ควรจะต้องมีแต้มนะครับแต่ปัญหาของสเปอร์ก็คือจะไม่มีแฮร์รี่เคนนะฮะที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วน่าจะยังต้องพักต่อนะฮะส่วนเชลซีก็ เหมือนบอลมันเปลี่ยนโค้ชนะมันก็มีความแบบกระชุ่มกระชวยนะฮะถือว่าภาพรวมอะไรต่างๆก็ถือว่าดีขึ้นนะครับเรทเปิดออกมาเนี่ยเขาให้ทางฝั่งเชลซีเหนือกว่านะครับซึ่งผมก็มองว่าเชียร์ได้นะสำหรับเชลซีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรท ต่อปอนะครับนี่ครับเสมอควบครึ่งนะฮะจ่ายดีนะ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ เนี่ยหรือว่าจะต่อครึ่งลูกเนี่ยวัดใจไปเลยว่าถ้าบุกชนะได้มีหนึ่งประตูยังไงได้กินเต็มแน่นะครับหรือถ้าเชียร์ฝั่งเสมออ่ะราคาเสมอราคาเสมอถ้าเชียร์เชลซีก็ไม่น่าคุ้มเพราะยังไงถ้าเชียร์เชลซีเราก็มองว่าก็ต้องมีประตูอยู่แล้วนะครับผมว่าสอง สองเรทเนี้ยน่าเชียร์นะครับอ่าทั้งต่อปอแล้วก็ต่อครึ่งลูกนะสำหรับเชลซีนะครับอ่ะทำให้ทีเด็ดบวกสิบสำหรับค่ำคืนวันพฤหัสบดีแบบนี้ผมให้เลือกเชียร์สิงโตน้ำเงินครามเชลซีจัดเป็นทีเด็ดบวกสิบให้ทุกคนได้เฮแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจ ขอให้โชคดีครับ